อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ แต่ต้องโควิด ไปไหนไม่ได้เลย คิดแล้วเศร้าใจ สุดท้ายต้องกินข้าวไข่เจียว อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ แต่ต้องโควิด ไปไหนไม่ได้เลย คิดแล้วเศร้าใจ สุดท้ายต้องกินข้าวไข่เจียว
Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking into your heart like that.
จริงเลย เป็นไงล่ะเธอโดนก็ทิ้งมาเจ็บไหมล่ะเธอเขาไม่เอาจะไหมล่ะเธอ แต่ว่าเธอก็คงไม่จำ ตอนที่ทิ้งฉัน ฉันก็เจ็บแบบเธอนั่นแหละ
ใครจะยุ่งกับแฟนกูก็ยุ่งไปเถอะค่ะ ไม่ใช่ว่ากูไม่หึงนะ แต่เพราะว่ากูรู้ว่าแฟนกูไม่คว้ากะหรี่อย่างมึงมาเป็นแฟนหรอกเนาะ
มึงบอกกูร้ายทั้งที่มึงร้าน มึงบอกกูแรดแต่มึงได้ทุกคน ผู้ชายอย่างมึงกูก็ไม่สน ถ้าหากจะไปก็ไม่ได้กังวล จะหล่อจะรวยก็ตามแต่ ถ้าหากมึงร้านกูก็ไม่แคร์
Yeah แต่พี่สัญญากับหนูตรงนี้ ว่าพี่ไม่รักใครเท่าหนูเลยนะ ได้โปรดให้น้องพิจารณาผู้ชายคนนี้ด้วยนะ ที่ไม่เคยจะมีอะไรดี แต่ใจดวงนี้พี่ให้น้อง
เธอทำฉันเจ็บแบบไหน ขอให้เธอชดใช้แบบนั้น บาปกรรม ที่เธอทำกับฉัน ขอให้เธอรับมันเหมือนที่ฉันเคยเจอ แค่อยากให้เธอได้รู้
พี่ปิ่นกับพี่ชนเป็นแฟนกัน สมกันดีนะคะ น่ารักจังเลย
อยู่ดี ไม่จำสักที
มีความสุขมากนะคะ
และที่ทำฉัน
น้ำเป็นไรหรือเปล่า
ร้องไห้ฟูมฟายต้องนอนเสียใจ